โอเค สวัสดีครับผม มา เราจะกลับมากับเกม Surgeon Simulator นะครับ วันนี้เราจะมาผ่าตัดบ๊อบอีกแล้วนะครับ บ๊อบคราวที่แล้วยังไม่เข็ดนะครับ วันนี้เราจะมาผ่าตัดไตใช่ไหมครับ ไตบ๊อบทักทายเพื่อนๆหน่อยดีครับ อย่ายิงครับบ๊อบเฮ้ยว่าไง คุณดูทนตรงนั้นอ่ะ โอ้นมโตจริงเลย เฮ้ยบ๊อบมึงหื่นเหรอบ๊อบมึงหื่นใช่ไหมบ๊อบจิ้มตาแม่งเลย จิ้มตาบ๊อบ เรามาเริ่มผ่าตัดเลยดีกว่าครับไร้สาระมานานแล้ว โอเค บ๊อบ มันเป็นภาพที่ไม่ดีนะครับ ปิดเอาไว้ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เราจะใช้อะไรดีอ่ะ ค้อน เข็มฉีดยาไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ใช้ทีเมาครับ ผมลองไปเล่นดู เฮ้ย ทำไมลำไส้มันดึงไม่ออกวะ เฮ้ย มันต้องทำอะไรวะ เห็นมันมีร่องด้วย หรือว่าต้องตัดอ่ะ มันต้องตัดแน่ๆเลยครับ คราวนี้ต้องผ่าตัดไปอย่างสำเร็จลุล่วงให้ได้เลยครับ เพื่อประโยชน์สันติสุข ของปวงชนชาวไทย ตัด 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 ตัดสิครับ นึกถึงสภาพความเป็นจริงหน่อยดีครับ นั่นแหละ ตัดครับ เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้อยู่ โอเคครับ เราต้องมาตัดตรงนี้ เห็นรอยแดงๆ เพราะเนื่องจากมันดึงไม่ออกเนี่ยนะ มันจะต้อง อ้าว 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 บ๊อบ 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 มึงช่วย นั่นแหละ โอ้โห ลำไส้คานออกมาแล้วครับ โอเค เราต้องตัดตรงไหนต่อวะ ตัด เอามันออกมา เอาออกมา มันไม่ออกอะครับ จักรจี บ๊อบ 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 รู้สึกอะไรไหมบ๊อบ บ๊อบ บ๊อบ รู้สึกว่าบ๊อบจะหลับลึกนะครับ หลับนิ่งไหลลึกเลยครับ นึกถึงคนแจว บ๊อบ บ๊อบ บ๊อบคันหูใช่ไหมครับ เก่าอะ คันหู ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย ชอบท่านี้จริงๆเลย <laughs> โอเคครับ มา ในเมื่อมันไม่ออกเนี่ยนะ ต้องคอนครับ มันจับ มันต้องงัดออกมาครับ งัด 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 อ๋อ งัดก็ยังไม่ออกครับ และเลือดก็กำลังจะลดเยอะด้วยครับ อย่างนี้มัน ต้องใช้เข็มฉีดยาครับ อ้าว อ้าว กูได้มีดซะงั้นอะ อ้าว โอเค ไม่เป็นไรครับ ต้องมานั่งตัด ตัด ตัดโชะ ตัด ตัดลำไส้ครับ มันน่าจะช่วยได้เยอะขึ้นนะครับ การผ่าตัดครั้งนี้ มันเป็นเคสที่รุนแรงนะครับ รุนแรงและท้าทายมาก โอ้ เอ้ย เอ้ย ออกแล้ว เอ้ย เป็นไงล่ะ หมอคนนี้ไม่เคยทำงานอะไรพลาดหรอก <laughs> ทำพลาดตลอดอะ โอเคครับ ดึง เย้ ลำไส้ ลำไส้ออกมาแล้ว เอา ดิ้น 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 ไส้ดิ้น อ่ะ อ่ะ บ๊อบ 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 บ๊อบดมหน่อยนะ ลำไส้แม่งเหมือนปลาไหลเลยว่ะ โอเค ดึง มันไม่ออกว่ะ เอ้ย ในเมื่อเลือดมันลดอย่างนี้แล้วเนี่ยนะ มันคงไม่มีประโยชน์ การที่อยู่ต่อไปแล้วบ๊อบ บ๊อบ บ๊อบหมอจะช่วย ไว้อะไรบ๊อบครับ 10 วิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ผมขอแค่10 วิโอเค ในเมื่อบ๊อบผ่าตัดยากขนาดนี้เนี่ยนะ ผมคงต้องใช้ตัวช่วยแล้วแหละ นะ เปิดเลย ผมรู้แล้ว คราวนี้ผมเสียดแล้ว มา ไม่ได้แดกกูหรอกครับ อ้าว มึงช่วยจับ อะไรให้มันเป็นประโยชน์หน่อยดิ เออ อ้าว กูจับอากาศ อือหือ นี่มันสุดยอดจริงๆ จับมาได้ท่านี้แล้ว โอเค อ่ะ บ๊อบ อ่ะ บ๊อบ บ๊อบ โกช้อนมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อ กูจะ ตักลำไส้กินนี่เองครับ มันก็ใช้ได้นะ อ้าว เฮ้ย เริ่มไม่ลดด้วยอะ โอ้โห ไปดูเสียงดิครับ มันน่ากัดจริงๆอ่ะ โอ้บ๊อบ ลำไส้บ๊อบแข็งแรงดีนะครับ โอเคครับ จะว่าไปครับ อย่างนี้มันคงไม่ได้ประโยชน์อะไรมาละ เราต้องมาเล่นอันนี้ครับ ของเล่นอ้าว บ๊อบ ควยอย่างไหม นิ่มซีดี โอเคบ๊อบ บ๊อบต้องรักโลกด้วยนะเดี๋ยวเนยรักโลกโกรธโอเค เราต้องตัดครับตัด ตัด ตัดตัดตรงนี้ครับตัด คว้านไส้ครับคว้าน ตัดแม่งทุกอย่างครับ ตัดทุกอย่างที่ขวางหน้า บ๊อบบ๊อบบ๊อบ มือหมอม ไอ้เชี่ย มือหมอมึงช่วยให้มัน มึงช่วยให้ความร่วมมือกูหน่อยครับหมอโอเค ครับ บ๊อบบ๊อบไม่ผิดนะครับโอเคบ๊อบไม่ผิด บ๊อบต้องทำใจดีๆครับ นับแกะไปครับนับแกะ1 2 3 4ครับโอเค ผมว่าน่าจะไม่เกิน100หรอกครับ บ๊อบบ๊อบบ๊อบน่าจะอยู่กับแกะแล้วนะครับ อีกประมาณสัก5 4 3 2เอาบ๊อบทะลุได้ บ๊อบแกะกำลังจะไป หา แบะ โอเคครับ บ๊อบก็ได้ขึ้นสวงสวรรค์ไปหาแกะของเขาแล้วนะครับ <sighs> เอาใหม่ครับ วันนี้มันต้องให้ผ่านให้ได้ครับ เคสนี้ถ้ามันไม่ผ่านเนี่ยนะ ผมจะไม่อยู่แล้วครับ นี่มันต้องตัดครับค่อยๆตัดด้วยครับ ตัด เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอา ใจเย็นใจเย็นมันต้อง ใจเย็นครับใจเย็น ผมจบหมอมานะเนี่ย หมอลำครับหมอลำ บอกว่าอย่าค้อมาลำ ไม่รู้มาลำเข้าลำแบบไหน เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงช่วยโอ้ให้มันเป็นระเบียบหน่อย รู้สึกว่าจะต้องตัดด้วยนะครับ ตัดไอ้ตรงข้างบนเนี่ย ต้องสอดมีดเข้าไป ถ้าที่ผมตะกี้เอามีดปาดไป จากการมั่วนะครับไม่ใช่หลักการเลยครับ มั่วล้วนครับ เอา เฮ้ยมันมีช่องอยู่อะทางซ้ายอะ ต้อง สอดเข้าไปครับ เดี๋ยวรู้เลยอ่ะเดี๋ยวรู้เลยอ่ะเป็นไง ตัด แม่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มึงโกนตีนกูใช่ไหมเนี่ย มันต้องตัดได้ดิ หมอสัญญาไว้แล้วหมอต้องช่วยบ๊อบให้ได้ ช่วยไม่ได้เนี่ยนะหมอจะเลิกเป็นหมอครับ แล้วไป อยู่ตามสะพานลอยครับ หรือไม่ก็เขียนชื่อตัวเองครับไปหาเดธโน้ตไลท์ในมีครับ เขียนชื่อตัวเองแล้วไปอยู่กับบ๊อบครับนั่งนับแกะบนสวรรค์ครับโอเค เอ้ยนี่พูดจริงนะเนี่ยเฮ้ยบ๊อบ บ๊อบมึงช่วยความร่วมมือหน่อยดิบ๊อบ บ๊อบโหเอ้ย ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ใช่ไหมกูปาดเลยกูปาดมั่วเลยตอนเนี้ยบ๊อบบ๊อบ ไอ้เชี่ยบ๊อบไอ้บ๊อบ บ๊อบมึงกวนตีนนะ บ๊อบ อีช บ๊อบ บ๊อบ มันไม่มีความจำเป็นอีกแล้วนะครับ ในการอยู่ร่วมกับบ๊อบครับ อยู่ร่วมโลกกันไม่ได้ครับ ไอ้จันไรไอ้บ๊อบ บ๊อบ บ๊อบลาก่อนบ๊อบ โอเคครับผมคงต้องเลิกเล่นนะครับเกมนี้ <laughs> มันยากเหลือเกินโอเคครับบ๊ายบายบ๊ายบี